Anh yêu em rồi.
ก็สวัสดีค่ะทุกคน เราลืมอัดคลิปอะทุกคน คืออะไรหรออุ้ยทำไมตัวเพื่อนเป็นงั้น คืออะไรอะ อุ้ยทุกคนคืออะไรอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมชุดกูเป็นอย่างเงี้ยมันบั๊กเหรออ๋อ อะไรหรอเพื่อน เขามันมีอะไรหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเขาหยิบไม้หรอ หนีกูจะตีมึงเลยอะไรอย่าหนีดิ อุ้ย เฮียน่าเฮียมั่งเลยนะกูอะ พาคุณแม่แบบอะไรเนี่ย เราโดนอะไรหรออะไรอ่ะนี่คืออะไร อ้าว ตีแม่งเลยช่วยเพื่อนก่อนเราต้องช่วยเพื่อนนะ เพื่อนเอาตีตีมึงไม่ตายมึงไม่ตาย อุ้ยน่ากลัว อ้ายทุกคนน่ากลัวว่ะ อ๋ออ๋ออ๋อ คืออะไรหรอ คือเราต้องไปตีใครอ่ะในนั้นคืออะไรอ่ะ ทำไมไปไม่ได้อ่ะ มันใส่หน้าสร้างยังไม่เสร็จ โอ๊ยโอ๊ยทำไมเขาทำงั้นกัน คืออะไรอ่ะอู้ เรามาทำอะไรตรงนี้เนี่ย อันนี้คือน้ำอะไรอ่ะ โอ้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  แบบนี้น่าสนใจเหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยววันหลังเราจะลองมาเล่นคนเดียวดูอันนี้เราเล่นกับเพื่อนนะ ถึงเส้นชัยแล้วคือยังไงอ้าวเราตัวใหญ่อ้าว หอนอ หอหอนอไหนไหนอะ ไหนอะหาไม่เจอไหนอะหาหาไม่เจอ ไหนอะเธออ๋ออ๋อชิบหายกูจะตายค่ะขอโทษค่ะ ไหนอะอ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ กูตายห่าอ้าว ไปไหนอ๋อลืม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  ไปไหน อ๋อ มึงมึงอย่าอย่าเพิ่งหนีกูไป มึงรอกูด้วย มึงกูมาหามึงแล้ว มึงอย่าวิ่งหนีกูสิ กูอยากเห็นเส้นชัยฮัลโหล อ่ะ โอ๊ยโอ๊ยตายค่ะ ตายฮ่าตายฮ่าแบบนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะทุกคนเออเอาฮะ ตายแน่เออตายแน่ไม่เอา ตามมา ตามเพื่อนไปนะทุกคน มึงพากูมาเที่ยวเลยนะ โอ๊ยโอ๊ยไอ้ฟันมันดิโอ๊ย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  เมื่อกี้มันทำอะไรกูเมื่อกี้อะไรอ้าวล่วงมากูเจอคนนี้ช้างงานเย็ดไปเร็วเร็วไปเร็ว ไปเร็วค่ะคุณเอิญค่ะ วายบริเดกูโลก พวกเราไปทำอะไรอ่ะ ไฟฟ้านี่คืออะไรอ่ะ มานี่มา มึงจะให้กูมาจริงเหรอ อ้าว มึงฆ่ากู ทำเพื่อน เพื่อนกู เพื่อน สวัสดีจ้ากี่ครั้งแล้วเนี่ยโอ้ อ๋อทุกคน คุณเอิญไม่มาไม่มาปิดกล้องเหรอคะอุ้ยเอาคุณเอิญนี่คุณโดนอะไรอ่ะ คุณเอิญคะปิด
ขอขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปของเรานะ ถ้าชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยล่ะ บ๊ายบาย กดติดตามด้วยนะ